เวลาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและสำคัญที่สุดในรอบศตวรรษกำลังใกล้เข้ามาแล้วในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ สัมมนาออนไลน์แรกแห่งปี สองพันยี่สิบสาม Great Reset and New Start สองพันยี่สิบ ถึงล้างครั้งใหญ่และสู่การเริ่มต้นใหม่ในทศวรรษ สองพันยี่สิบ มีค่าใช้จ่าย จัดขึ้นเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม หกหก เวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น สด และมีเพียงรอบเดียวเท่านั้น สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ ไลน์ ไอ ดี เสก เก้าห้าเก้าเก้า ยังมีคอร์สสัมมนาออนไลน์ที่ผ่านมาและน่าสนใจอีกหลายคอร์ส คอยติดตามในเร็วๆนี้ ความจริงที่หลายคนกลัว ไม่กล้าที่จะคาดการณ์ยอมรับกับมัน สรุปสาระสำคัญของเงินสำหรับคนทั่วไป เจ็ดทิศทางสำคัญของแนวโน้มโลกในทศวรรษ สองพันยี่สิบ จุดเริ่ม จุดเปลี่ยน และจุดจบระเบียบโลกเก่า ปฏิรูประบบโลกใหม่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และผู้ที่ต้องการร่วมสนับสนุนช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ มุมมองบูรณาการ เศรษฐกิจ การเงิน การเมือง สังคม ภูมิรัฐศาสตร์โลก การศึกษา ปรัชญา และพุทธศาสตร์ สามารถทำได้ผ่านเลขที่บัญชีตามนี้ ต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุนจากทุกท่านมาณที่นี้ ช่วงหลายปีมานี้นะครับ ในช่องผมเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของ Great Reset Great Reset นะครับ แล้วก็พูดถึงการเตรียมตัวนะรับมือในการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในทศวรรษ สองพันยี่สิบ นะหรือที่ผมเรียกว่า Great Reset เนี่ยอย่างไรนะซึ่งผมก็อธิบายหลายคลิปนะหลายครั้งหลายคราให้มีการกระจายทรัพย์สินเอาไว้ diversification ไว้ และใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับในการมองในการกระจายทรัพย์สิน โดยให้ลงไปในทรัพย์สินนะที่แท้จริงเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วมีทั้งเงินสดทองคำไว้ด้วย และใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เพื่อให้ท่านมีโชคสามชั้น ในการรับมือสึนามิใหญ่ทางเศรษฐกิจการเงินในทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นโชคจากการที่ไม่มีหนี้สินหรือมีหนี้สินน้อยที่สุดที่ท่านบริหารจัดการได้ มีเงินเก็บเงินออมนะครับ แล้วก็ยังมีความสามารถในการสร้างรายได้นะครับที่มากกว่ารายจ่ายนะซึ่งผมพูดในประเด็นเรื่องของการเตรียมตัวในช่วง Great Reset นะในช่วง สองถึงสาม ปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบห้า เนี้ยไว้ค่อนข้างมาก แต่พูดเรื่องของการเตรียมตัว New Start นะครับ หรือการเริ่มต้นใหม่นะหลังกึ่งกลางทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ยยังพูดน้อยอยู่ แต่ก็ไม่ใช่ไม่มีพูดนะครับ มีพูดน้อยอยู่นะพูดถึงว่าภัยคุกคาม ความเสี่ยงที่คุกคามในทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ยอย่างเช่นเรื่องของ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือการคุกคามความเสี่ยงจากเทคโนโลยีนะการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีนะครับ เพราะใน New Start เนี่ยนะครับในคลิปนี้ผมจะพูดถึงการเตรียมตัวนะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีนะคือว่าในอนาคตนะหลังจากที่ Great Reset เข้าถึงกึ่งกลางทศวรรษและไปต่อใน ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะมีการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยี เราจะมีตัวที่มาแย่งงานมนุษย์มากขึ้นนะครับอย่าง เอ ไอ นะอย่าง robot นะอย่างระบบ Automation ระบบ ไอ โอ ที Internet of Things นะครับเพราะนั้นเราต้องเตรียมตัวนะ New Start เพื่อรับมือกับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และเป็นไปตามเทรนด์ทิศทางแนวโน้มนี้นะครับ ซึ่งสิ่งนี้ผมก็ได้รับฟังมาจากมุมมองนะครับของกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาตินะครับ ดอกเตอร์นูเรียล รูบินีนะครับท่านนี้ซึ่งได้พูดไว้ในหลายตอนนะในหลายส่วนนะครับในหลายช่องนะครับที่ผมติดตามรับฟังมา แล้วก็มีการพูดถึงเนื้อหาหนังสือในหนังสือที่ชื่อว่า Mega Threat นะครับนะภัยคุกคาม ความเสี่ยงคุกคามใหญ่ที่มานะในทศวรรษ สองพันยี่สิบ และต่อไปในอนาคตนั่นเอง ซึ่งผมมองเห็นแล้วน่าสนใจ ซึ่งท่านก็ได้อธิบายให้ฟังนะครับถึง ภัยคุกคาม ความเสี่ยงที่คุกคามทางด้านเทคโนโลยีที่จะมาแย่งงานคนนะครับ อย่าง เอ ไอ Artificial Intelligence นะครับ ปัญญาประดิษฐ์ นะ robot หุ่นยนต์นะครับ ระบบ Automation นะครับ การทำงานอย่างเช่นรถที่ขับเองนะครับ ต่างๆ เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวอย่างไร ก็มามองที่ Generation นะครับ ล่าสุดก่อนนะ พวกกลุ่ม Generation Z นะครับ ที่กำลังออกไปทำงานหรือกำลังเรียนอยู่ แล้วก็ Generation Alpha นะครับ กลุ่มนี้จะมีความเชี่ยวชาญทางด้านดิจิทัลเทคโนโลยีสูงก็ตามนะ แต่ว่าถ้าเกิดท่านไม่เข้าใจว่าต่อไปอาชีพการงานในอนาคตเนี่ยนะท่านต้องเตรียมตัวอย่างไรนะ ท่านจะเรียนตามที่ท่านชอบเหมือนเดิมได้ไหม ผมจะบอกว่าท่านสามารถเรียนในสิ่งที่ท่านชอบเหมือนเดิมได้ เช่นบางคนชอบเรียนศิลปะ บางคนชอบเป็นศิลปิน บางคนอาจจะเป็นแพทย์นะครับ บางคนอาจจะเป็นนักประพันธ์นะครับ บางคนก็อาจจะทำอาชีพธุรกิจการค้าขาย แต่บอกได้เลยครับว่าทุกอาชีพที่ท่านเรียนเนี่ย ท่านจะต้องโยงเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีนะ ต้องโยงเกี่ยวกับเรื่องของดิจิทัลนะครับ เพราะฉะนั้นท่านควรจะมีความรู้ความเข้าใจหรือผมเรียกว่า conceptual thinking นะ ความคิดความรู้ความเข้าใจ แล้วก็มี vision มีวิสัยทัศน์ ที่เข้าใจเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี นั่นคือผมกำลังพยายามจะบอกทุกท่านว่านะถ้าท่านนะมีโอกาสดี นะที่ดีที่สุดเลยท่านควรจะเรียนสาย STEM นะ STEM นะครับ นะถ้าท่านลองลงมาท่านชอบเรียนศิลปิน ศิลปะอะไรสังคมแล้วแต่ท่านต้องโยงอยู่กับส่วนที่เป็น STEM อยู่เหมือนกัน ท่านต้องมีความเข้าใจเรื่อง เอ ไอ นะครับเรื่องของ robot เรื่องของ automation เรื่องของ ไอ โอ ที เพราะฉะนั้นกลุ่มคนแรกเลยนะที่ผมเชียร์นะให้คนรุ่น Gen Alpha Gen Z ต้องเรียนคือเรียน STEM นะครับนั่นก็คือเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์ Science นะเรียนเกี่ยวกับ เอ่อ เขาเรียกว่ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะความรู้ความเข้าใจที่เป็นข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ นะครับก็คือเรียนทางด้าน พวกฟิสิกส์เคมีชีววิทยานั่นเองนะครับเขาเรียกว่า Science นะครับมัน ถ้าใครมีลูกหลานนะเรียนนะครับในทศวรรษ สองพันยี่สิบ ท่านต้องเรียนเรื่อง Science Technology นะครับเห็นไหมครับเทคโนโลยี เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ นะเทคโนโลยีเรื่องของ ไอ โอ ที Internet of Things นะครับอีกหน่อยท่านสามารถทำงานที่จุดไหนในโลกนี้ก็ได้ควบคุมผ่านทางด้าน เอ่ อเขาเรียกว่าดิจิตอล นะครับแล้วก็เรื่องของเอ่อทางด้านการประยุกต์นะครับต่างๆทางวิศวกรรม Engineering นะครับ Engineering ยังมีบทบาทสำคัญอยู่นะครับ นะโดยเฉพาะ วิศวกรรมสาขาใหม่ๆนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Robot Automation นะครับ เอ ไอ นะครับ Big Data นะผมมองเลยว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มสำคัญเพราะว่าโลกมันไปในทิศทางนี้ครับ นะการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีและที่สำคัญก็คือสิ่งที่ผมพูดไปแล้วนะการเรียน เอ ไอ นะครับ Robot นะ Internet of Things นะครับ Automation มันต้องใช้ Mathematics คณิตศาสตร์เพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่นะครับ Gen Z Gen Alpha ท่านต้องเรียน STEM นะครับนะเป็นทางที่ดีที่สุดเลยท่านจะมีงานทำ ส่วนคนรุ่น Gen เก่าๆนะอย่างรุ่นผมเนี่ย Gen X นะหรือรุ่นน้องลงไปหน่อย Gen Y หรือรุ่นที่เก่ากว่าผมอีกนะรุ่น Baby Boom เนี่ยนะท่านคงไปเรียน STEM ไม่ทันแล้วนะท่านคงจะไปเรียนเขียนโปรแกรม เอ ไอ Robot Machine Learning ไม่ทันแล้วแต่ท่านต้องมี concept ท่านต้องมีแนวคิดท่านต้องมี vision มีวิสัยทัศน์ถึงการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีท่านจึงสามารถดำรงอยู่ได้นะครับ นะไม่งั้นแล้วนี่ ไม่ได้นะครับ นะเพราะฉะนั้นท่านจะมีพวก concept นะความแนวความคิดมี vision ได้อย่างไรนะนั่นแหละครับท่านต้องมีการติดตามข้อมูลข่าวสารนะมุมมองบูรณาการซึ่งผมเรียกว่า Integral Training and Development นะครับท่านต้องมีการพัฒนาแนวความคิดนะ conceptual thinking ของท่านนะ vision วิสัยทัศน์ของท่านนะครับนะผ่านทางมุมมองมหภาคเพราะท่านคงไม่สามารถไปเรียน STEM แบบคนรุ่น Gen Alpha นะครับเอ่อ Gen เอ่อ Gen Alpha Gen Z ได้นะแต่ท่านต้องปรับตัวเองเพื่อบริหารจัดการทรัพย์สินของท่านนะครับเพราะท่านจะไปหารายได้เพิ่มนะแต่ท่านไม่มีทักษะ เอ ไอ ไม่มีความเข้าใจพวกนี้นะครับการลงทุนแล้วเนี่ยท่านจะไม่สามารถอยู่ได้นะครับนะหลังจากที่ Great Reset แล้วนะเข้าสู่ New Start เพราะว่าหลาย Business หลายธุรกิจหลาย sector เนี่ยอาจจะหายไป นะมันจะมีเรื่องของ เอ ไอ ไอ โอ ที Robot Automation เข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้นเพราะฉะนั้นคนรุ่นนี้ท่านต้องศึกษานะ Conceptual Thinking ให้เกิดมุมมองบูรณาการนะครับ Integral Training and Development ซึ่งผมก็ได้ทำไปเป็นระยะระยะในเรื่องของการ สัมมนาออนไลน์นั่นเองนะครับ ใครที่เตรียมตัวไม่ทันไม่ว่า Gen ไหนนะ Gen Alpha Gen Z Gen Y Gen X Gen Baby Boom เนี่ย ไม่ได้ว่าท่านปรับตัวไม่ได้แล้วท่านจะอยู่ในโลกนี้ไม่ได้ไม่ใช่นะครับเพียงแต่ว่าความมั่งคั่งร่ำรวยของท่านนี่จะไม่มี ท่านจะกลายเป็นคนยากจนคนหมดโอกาส ถ้าต้องรอรับความช่วยเหลือจากรัฐที่เรียกว่าเงิน ยู บี ไอ Universal Basic Income รายได้พื้นฐานสากลคล้ายๆกับโครงการประชารัฐของเรานั่นเองนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ